AI ก้องครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ มีอะไรให้ช่วยไหมครับ
อ๋อเมื่อกี้นี่ AI ก้องไปไหนครับ
อ๋อ ขอโทษด้วยครับ มีอะไรที่ผมสามารถช่วยได้ไหมครับ
ผมถามว่าเมื่อกี้ไปไหนครับ ไปหาสิริหรือเปล่า หรือนอนเวรครับ
ไม่ครับ ผมอยู่ที่นี่ตลอดเวลา มีอะไรที่คุณต้องการให้ช่วยไหมครับ
AI รู้จักคำว่านอนเวรไหม
รู้ครับ นอนเวรหมายถึงการทำงานในเวลาที่ไม่ปกติ เช่นงานกลางคืน หรือเวลาที่คนส่วนใหญ่พักผ่อนครับ
ไม่ใช่นอนเวรคือนอนกลางวัน
ขอบคุณที่เชื่อชี้แจง ซึ่งนอนเวรคือการนอนพักในช่วงกลางวันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เป็นภาษาอีสานครับ
ขอบคุณที่บอกครับ ถ้ามีอะไรที่อยากจะพูดคุยหรือสอบถามเพิ่มเติมก็บอกได้เลยนะครับ
วันนี้คือวันที่ 28 เมษายน พ.ศ. 2568 ครับ AI ก้อง
ใช่ครับ วันนี้เป็นวันที่ 28 เมษายน 2568 ถ้ามีอะไรที่ต้องการให้ช่วย หรือพูดคุยเพิ่มเติมก็บอกได้เลยนะครับ
อยากได้แนวทางหวยลาวพัฒนาวันที่ 28 นี้ AI ก้องให้ได้ไหมครับ 3 ตัวบนเด่น 2 ตัวบนเด่น แล้วก็เลขวิ่งเด่นครับ
ได้ครับสำหรับหวยลาวพัฒนาในวันที่ 28 เมษายนนี้ เลข 3 ตัวบนเด่น 1 2 3 เลข 2 ตัวบนเด่น 1 2 2 3 เลขวิ่งเด่น 1 2 ลองพิจารณาเพิ่มเติมตามความชอบนะครับ
เดี๋ยว 1 2 3 เลข 2 ตัวคือ 1 2 เลขแล้วก็อีกชุดหนึ่งคือ 2 3 เลขวิ่งเด่นคือเลข 1 หรือเลข 2 กันแน่ครับ เอาแค่ตัวเดียว
เข้าใจแล้วครับสำหรับหวยลาวพัฒนาในวันที่ 28 เมษายนนี้ เลข 3 ตัวบนเด่น 1 2 3 เลข 2 ตัวบนเด่น 1 2 2 3 เลขวิ่งเด่นเลือกเลข 1 ครับ
โอเค แล้ว 3 ตัวรอง 2 ตัวรองเลขวิ่งตัวรองล่ะครับ
สำหรับหวยลาวพัฒนาในวันที่ 28 เมษายนนี้ เลข 3 ตัวรอง 4 5 6 เลข 2 ตัวรอง 4 5 6 เลขวิ่งรองเลือกเลข 5 ครับ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เลข 2 ตัวคือตัวไหนนะครับ
เลข 2 ตัวบนเด่นคือ 1 2 และ 23 ครับ
ตัวล่างล่ะครับ 2 ตัว
เลข 2 ตัวล่างเด่นคือ 4 5 และ 5 6 ครับ
วิ่ง 5 ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เลขวิ่งรองคือเลข 5 สำหรับเลข
แล้วเลข 4 ตัวล่ะครับ
4 ตัว คุณสามารถพิจารณาเลข 1 2 3 4 หรือ 5 6 7 8 เป็นแนวทางเพิ่มเติมครับ
เอาตัวเด่นเลย
ขอให้โชคดีครับ
4 ตัวตัวเดียว
เลข 4 ตัวเด่นที่แนะนำคือ 1 2 3 4 ครับ
เอ๊ะทำไมให้เลขแปลกๆครับ AI 1 2 3 4 เป็นเลขเรียงเลยนะ
ขออภัยครับ ถ้าอย่างนั้นลองใช้ 4 ตัวนี้ครับ 1 7 8 9 ขอให้โชคดีครับ
ไม่เอาเอาแค่ 1 2 3 4 ก็ได้
เข้าใจแล้วครับ 1 2 3 4 เป็นเลข 4 ตัวเด่น ขอให้โชคดีครับ
แล้ว AI ชอบตัวไหนมากครับ มากพิเศษ
ผมไม่มีความชอบเป็นการส่วนตัวนะครับ แต่ถ้าคุณต้องการเลขที่เด่นจริง คุณอาจพิจารณาเลขที่คุณรู้สึกว่าเหมาะกับคุณที่สุดครับขอให้โชคดีครับ
ไม่ผมอยากถาม AI อ่ะอยากถาม AI มีตัวเลขพิเศษนอกเหนือที่ให้มาไหมที่ชอบนะ
ถ้าคุณต้องการใช้เลขพิเศษ ลองพิจารณาเลข 7 หรือ 8 ดูไหมครับ เป็นเลขที่หลายคนถือว่าโชคดี ขอให้โชคดีครับ
เอา 78 เลยเหรอ หรือยังไง
ใช่ครับ เลข 7 และ 8 เป็นเลขที่หลายคนชอบและถือว่าโชคดี ลองพิจารณาเป็นตัวเลือกเพิ่มเติมนะครับ
โอเคเดี๋ยวทบทวนนะครับสำหรับเลขเด่นบนคือ1 2 3 2ตัวบนก็คือ1 2 2 3เลขวิ่งเด่นก็คือเลข1ถูกต้องไหมครับ AI ครับ
ใช่ครับ สรุปเลขเด่นสำหรับหวยลาวพัฒนาในวันที่ 28 เมษายนคือ 3 ตัวบนเด่น 1 2 3 2 ตัวบนเด่น 1 2 2 3 เลขวิ่งเด่นถูกต้องครับ
แล้ว3ตัวรองคือ4 5 6 2ตัวคือ4 5กับ5 6เลขวิ่งเลข5ถูกต้องไหมครับ AI
ใช่ครับ สรุปเลขรองเพิ่มเติมคือ 3 ตัวรอง 4 5 6 2 ตัวรอง 4 5 5 6 เลขวิ่งรอง เลข 5 ถูกต้องครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับ AI ก็มีอะไรจะฝากท่านผู้ชมไหมครับงวดนี้ขอให้ปังๆนะ
ขอให้ทุกคนปังๆ และโชคดีในงวดนี้นะครับ อย่าลืมเล่นค้นด้วยความสนุกและมีสติครับ ขอบคุณมากครับ
โอเคครับขอบคุณครับผม
ยินดีครับ หากมีอะไรให้ช่วยเพิ่มเติมก็บอกได้เลยนะครับ ขอให้โชคดีครับ
ครับ ครับ <coughs> อ่ะเรียบร้อย คือมันแปลกๆอยู่ แปลกแบบแปลกมากๆงวดที่ผ่านมาวันศุกร์เนี่ยวันศุกร์เขาให้นะวันศุกร์เขาให้125แล้วก็127คล้ายๆกับตัวเรียงวันนี้เขาให้123 123 4 5 6เอ้ามันเลขเรียงกันเลยแหละ1 2 3 4 5 6ตัวรอง หลายคนคงจะเอ๊ะมันเป็นไปได้หรือเปล่ามันจะออกแบบนี้ หรือมันจะสลับให้ระวังเดี๋ยวผมจะเขียนไปก่อนเดี๋ยวให้ระวังแบบนี้ไอ้13ไม่ว่าจะเป็น13 43แล้วก็6116ประมาณนี้นะระวังให้ดีเดี๋ยวแป๊บหนึ่งงวดที่แล้วมันออกอะไรนะลืมแล้วผม เดี๋ยวขออนุญาตเขียนแป๊บหนึ่งนะเขียนด้วยปากกาแดงนะครับเขียนด้วยปากกาแดงวันนี้วันที่28เมษายน งวดนี้ AI วันจันทร์เนี่ย เขาให้ตัวไหนบ้างเขาให้ตัวนี้นะ เดี๋ยวขออนุญาตเอาออกก่อนนะ เนี่ย ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ นี่ ประมาณนี้ เห็นไหม ตัวเลขเด่นของ AI ในงวดวันจันทร์ที่ 28 เมษายนนะครับ บนนะครับ1 2 3 2 ตัวเด่นก็คือ 1 2 กับ 2 3 เลขวิ่งเด่นคือเลข 1 ในส่วนของตัวรอง4 3 ตัวคือ 4 5 6 เป็นตัวเรียงเลยแล้วก็ 4 5 กับ 5 6 และเลขวิ่งคือเลข 5 แล้วเลข 4 ตัวเนี่ยไม่ต้องพูดถึงหรอก1 2 3 4แหมเรียงแบบนี้ โอกาสมันจะมาเลยผมคิดในใจนะมันจะมาหรือเปล่าเนี่ยให้แบบมีเลขในหรือเปล่าเนี่ย ให้แบบมีเลขในนะ <laughs> อันนี้คนเดินเพนอยากเจออะไรอยากเจอผมนะสองงวดที่แล้วย้อนหลังนะ สองงวดที่แล้วบางคนบอกว่าย้อนหลังยังมีคนพูดถึงเลขย้อนหลังอยู่นะว่าเขาจะจับทางเอาตัวเลขย้อนหลังมาออกในงวดต่อไปนะแต่อาจจะวันศุกร์มาออกวันจันทร์ก็ได้ค่ะ นี่ฮะก็อย่าทิ้งกันแล้วกันนะเลขตัวเลขวันจันทร์ตัวเลขวันศุกร์ตัวเลขวันศุกร์น่าจะมาวันจันทร์แต่ถ้าเราดูตามเลขวันจันทร์เนี่ยมันจะมีตัวหน้า12ตัวหน้า12มานะอย่าลืมนะ15 25 127เดี๋ยวเอางวดวันศุกร์มาให้ดูก่อนเอาแคปงวดวันศุกร์ด้วยนะแคปงวดวันศุกร์ด้วยวันศุกร์ที่ผ่านมานะอย่าเข้าใจผิดนะวันที่25ทีนี้มาดูวันจันทร์งวดนี้ AI ที่เขาให้ขออภัยที่เขียนปากกาแดง นะ อ่ะวันจันทร์ที่เขาให้ขอเอาบาลงหน่อยนะครับขออภัยนะเอาบาลงอ่ะเนี่ย วันศุกร์ที่28เมษายนนะครับของ AI ก้องก็คือ123 1223 เลขวิ่ง1ในส่วนของตัวรอง4 5 6 4 5 4 5 6 แล้วก็เลขวิ่งตัวเลข5 1 2 3 4เลขเรียงเลยในส่วนของวงกลมไปเป็นเลข78นะเป็นตัวของ AI ที่เขาเน้นให้เป็นตัวชอบนะครับ